พาชม แปลงสวนกล้วยเกษตรอินทรีย์สวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเป็นประจำมาเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับในช่วง บรรยากาศ ยามเย็นนะครับลมโชยๆสบายๆแบบนี้นะครับลุงผอพาเพื่อนๆนะครับ มาที่แปลงสวนป่าโซนสวนผลไม้นะครับเดี๋ยวตามลุงผอมาดูกันนะครับ เพื่อนๆครับ ป่ากล้วยที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นสวนกล้วยนะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอโซนสวนผลไม้นะครับก็เป็นแปลงกล้วยนะครับเกษตรอินทรีย์ที่ลุงปลูกไว้นะครับปีนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับตัดแต่งใบนะครับตัดแต่งใบ หลังจากที่ลุงผอได้ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าตัดวัชพืชนะครับบนร่องสวนแห่งนี้นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นนะครับลุงผอตัดหญ้าหรือว่าตัดใบกล้วยตัดใบตองนะครับลุงผอก็ไม่ได้เก็บนะครับนอกจากเก็บรวบรวมเอาเอาไว้อะไรครับสุมกก ต้นผลไม้นะครับก็ถือว่านะครับปล่อยไว้แบบนี้นะครับ วันหนึ่งนะครับเขาก็ย่อยสลายนะครับเป็นวัตถุคุมดินนะครับเป็นปุ๋ยนะครับพืชอาหารให้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะครับ นะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับ แปลงกล้วยนะครับสวยๆแบบนี้ครับก็ถือว่า บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับในการปลูกกล้วยครั้งนี้ครับที่แปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับลุงผอปลูกเป็นไม้นำนะครับเป็นไม้ร่มเงาให้กับผลไม้ชนิดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้นส้มโอขาวแตงกวาเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เพื่อนๆครับที่อยู่ตรงหน้านะครับนี่ก็เป็นต้น ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับเป็นส้มโอที่ มีชื่อเสียงนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชัยนาทของเรานะครับนะครับก็อายุนะครับของต้นส้มโอต้นนี้ก็ปีเศษๆนะครับก็ปลูกพร้อมๆกับกล้วยป่านี้นะครับเราถือว่านะครับเราใช้กล้วยนะครับเป็นไม้นำเป็นไม้บังแดดให้กับต้น ผลไม้ที่แปลงสวนป่าของเรานะครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนึงครับต้นส้มโอนะครับพันธุ์ขาวแตงกวาเช่นกันนะครับนอกจากนั้นนะครับก็เติมความหลากหลายที่แปลงสวนป่านะครับต้นนี้ก็เป็นต้นน้อยหนานะครับต้นน้อยหนาก็ถือว่าเป็นพืชทนแล้งนะครับนี่ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับอยู่ท้ายร่องนะครับก็เป็นต้นส้มโอขาวแตงกวานะครับแต่ละต้นนะครับก็มักจะมีนะครับต้นกล้วยนะครับส้มโอขาวแตงกวาของเรานั้นนะครับจะมีต้นกล้วยปลูกประกบไว้นะครับไกลๆตรงนู้นนะครับก็เป็นส้มโอขาวแตงกวาเหมือนกันนะครับก็มีกล้วยเป็นไม้บังแดดบังเงานะครับเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้อีกครับแอบส่องตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับก็เป็นแบบนี้ครับ ปลูกเอาไว้นะครับเมื่อกล้วยนะครับให้ผลผลิตประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับลุงผอก็ ถือโอกาสนะครับ แปรรูปนะครับหลังจากที่เราได้กล้วยมานะครับกล้วยสุกนะครับไปแจกกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยนะครับ พอกินนะครับปลูกกล้วยแปลงนี้นะครับก็เกือบเกือบร้อยกอก็พอกินนะครับเหลือก็แจกจ่ายหลังจากแจกจ่ายกัลยาณมิตรเพื่อนบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้ครับลุงผอนะครับกับป้าผอก็เริ่มนะครับ ทำธุรกิจนะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับเอามา ดูแลแปลงสวนป่าของเรานะครับก็คือการผลิตกล้วยนะครับ กล้วยตากนะครับกล้วยตากสาบยานะครับส่งให้กับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเมืองสาบยานะครับเราทำนะครับในรูปของวิสาหกิจชุมชนนะครับก็เนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการ หารายได้นะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่งนะครับเพราะว่า โซนด้านนู้นนะครับเดี๋ยวลองจะส่องส่องไปให้ดูนะครับโซนด้านนู้นนะครับประมาณเนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับก็จะเป็น แปลงสวนป่าของลุงนะครับแต่ว่าโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนสวนผลไม้นะครับที่ ลุงเห็นมาแล้วก็ถือโอกาสนะครับปลูกผลไม้นะครับ ทำการขุดร่องนะครับเนี่ยครับขุดร่องสวนนะครับแล้วก็นำดินที่ได้นะครับจากการขุดร่องนะครับร่องน้ำนะครับก็เอามาเป็น ร่องสวนนะครับลุงผอก็ถือโอกาสนะครับ ได้ปลูกนะครับไหนๆก็เป็นคนชัยนาททั้งทีนะครับก็ถือโอกาส ปลูก ผลไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็ขณะนี้ครับก็มีส้มโอนะครับเป็นไม้หลักที่แปลงผลไม้แปลงนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็น ส้มโออีกต้นหนึ่งนะครับที่เจริญงอกงามได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองมาดูแอบส่องตรงนี้อีกนะครับก็จะพบว่าเห็นไหมครับว่าก็จะเป็นต้นส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาเช่นการปลูกนะครับกล้วยประกบเอาไว้นะครับ ทุกร่องสวนนะครับก็จะมี ผลไม้ชนิดต่างๆนะครับปลูกบริเวณหลังร่องนะครับโดยขนาบนะครับทั้งซ้ายขวานะครับก็จะมีร่องน้ำนะครับมีร่องน้ำแบบนี้นะครับต้องถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับที่แปลงสวนป่า เพียงแต่ว่าลุงยังไม่ได้ทำระบบน้ำนะครับก็ใช้วิธีการใช้กระป๋องนะครับตักน้ำนะครับลดต้นผลไม้ส่วนกล้วยลุงก็ปล่อยให้เขาดูแลตัวเองนะครับ ดูแลลดน้ำนะครับในช่วงแรกๆนะครับหลังจากนั้นเมื่อกล้วยเจริญเติบโตดีแล้วลุงก็ปล่อยให้เขาหากินเองนะครับเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะครับ ปลูกแบบให้เทวดาฟ้าดินนะครับดูแลนะครับโน่นครับไกลๆตรงโน้นก็เป็นต้นส้มอีกต้นหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้ครับเจตนาจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับแปลงสวนกล้วยนะครับแบบเกษตรอินทรีย์ที่เป็นอะไรครับแหล่งผลิตนะครับวัตถุดิบนะครับ ส่งให้ป้าผอนะครับในการผลิตกล้วยตากนะครับกล้วยตากสาบยานะครับก็ ทำในรูปของอะไรครับกล้วยตากนะครับกล้วยแผ่อบนะครับก็ จะได้นะครับ ดำเนินการนะครับหารายได้นะครับมาอะไรครับเสริมนะครับมาดูแลแปลงสวนป่าของเราเห็นไหมครับว่าตรงนี้ครับก็มีส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับแล้วก็ส่องขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะพบว่ากล้วยก็ตกเครืออีกแล้วนะครับตอนนี้ต้องถือว่ากล้วยของลุงผอนั้นนะครับ เข้าปีที่สองแล้วเนี่ยนะครับทุกกอนะครับทุกกอกล้วยเนี่ยนะครับก็ ออกปลีตกเครือมาแล้วทั้งสิ้นนะครับก็ตัดเอาไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ขณะนี้ครับต้องถือว่าเป็นแหล่งวัตถุดิบนะครับในการผลิตกล้วยตากสาบยานะครับของป้าผอนะครับก็ วันนี้ครับถือโอกาสนะครับพาเพื่อนๆนะครับกัลยาณมิตรนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับ สวนป่าลุงป้าผอโซนสวนผลไม้นะครับก็เป็นแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นแหล่งอะไรครับ อาหารนะครับแล้วก็เป็นสถานที่นะครับให้ลุงได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็น สถานที่ที่ลุงใช้ ทำงานอดิเรกก็คืองานเกษตรนะครับการปลูก พืชผลไม้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกล้วยมี กล้วยฟ้าขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นมะลิอ่องนะครับปากช่องห้าสตามเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายพันธุ์นะครับก็รวบรวมไว้นะครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่วันนี้นะครับ ลุงผอนะครับพาเพื่อนๆนะครับได้มานะครับแปลงสวนป่าลุงป้าผอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับพามาดู ป่ากล้วยเกษตรอินทรีย์นะครับที่เป็นแหล่งนะครับวัตถุดิบในการผลิตกล้วยตากสาบยานะครับของป้าผอก็เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างพื้นที่รูปธรรมนะครับในเรื่องของการปลูก ไม้ป่านะครับแล้วก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับ มาทำเป็นสวนผลไม้นะครับก็เพิ่มความหลากหลายให้กับพื้นที่นะครับแปลงสวนป่าแปลงนี้ก็มีพื้นที่ ประมาณสี่ไร่เศษๆนะครับก็แบ่งเป็นไม้ป่าประมาณสองไร่นะครับแล้วก็เป็นสวนผลไม้นะครับ นะครับแม้แต่อ้อยลุงผอก็เอามาปลูกไว้นะครับอยากกินอะไรชอบกินอะไรก็เอามาปลูกที่แปลงสวนป่าของเรานะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นต้นมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับต้นส้มโอขาวแตงแตงกวานะครับมีต้นฝรั่งนะครับแล้วตรงนู้นนะครับก็จะเป็นมะพร้าวนะครับก็มีนะครับหรือแม้แต่ต้นอะโวคาโดนะครับตรงนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นบัวบกนะครับก็เอาไว้นะครับและในขณะเดียวกันที่แปลงสวนป่าของเรานั้นนะครับก็ มีนะครับตาลนะครับที่อยู่กับพื้นที่ของเราสามต้นนะครับโดยเป็นตาลตัวเมียซะสองต้นแล้วก็เป็นตาลตัวผู้หนึ่งต้นนะครับนี่ครับอลองมาดูกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของนะครับ แปลงกล้วยนะครับ แปลงสวนป่าแปลงสวนกล้วยนะครับ เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ย้ำนะครับว่าเอ่อเราทำแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับในการใส่นะครับบำรุงต้นไม้นะครับเนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างพื้นที่รูปธรรมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยากจะย้ำเตือนนะครับเป็นเอ่ออะไรครับประสบการณ์ของลุงผอนะครับที่รับราชการมาตลอดชีวิตราชการแล้วหลังจากเกษียณอายุราชการก็ได้เลือกงานนะครับ การทำเกษตรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกไม้ป่านะครับ ด้านโน้นนะครับ เป็นแปลงไม้ป่าของลุงผอ ก็มีอายุไม้นะครับห้าปีเศษๆส่วนทางสวนผลไม้นี้นะครับ ก็มีอายุนะครับประมาณ สอง ปีนะครับ หลังจากลุงผอเกษียณมาก็เริ่มนะครับ มาขุดร่องน้ำนะครับ ยกแปลงสวนป่าแบบนี้ครับ ปลูกผลไม้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นพื้นที่รูปธรรมนะครับ ให้กับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะ ปลูกป่าแบบผสมผสานนะครับ ลุงผอก็มอบลุงนะครับ เป็นบทเรียนให้กับ เพื่อนๆนะครับครับก็ฝากนะครับ ติดตามทางเพจสวนป่าลุงป้าผอแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ สวนป่าลุงป้าผอนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆนะครับ ฝากนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงผอนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับ มอบประสบการณ์นะครับ เป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับขอกล่าวลานะครับ บรรยากาศ แปลงสวนกล้วยนะครับ สวัสดีครับ